สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สาวมนต์พาพี่พาน้องมา ตลาดเทศบาลตำบลนาแกสกลนครนะครับเด้อ ตลาดนี้บ่าวเบียดเคยมาถ่ายเทียหนึ่งตอนสมัยอยู่นครพนมเด้อพี่น้อง อันนี้มารอบรอบสองครับผม ของขายหลายคือเก่า อ้าดบ่เขียบไหม ไปพี่น้องเฮา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาในภาพมาบุกตลาดหน้าแกเลยพี่น้อง
<laughs> ไป ไปเฮา
ตลาดนาแก
ครับผลไม้หลาย
จ้ามาเบิ่ง
เบิ่งหน่อยพี่น้อง
อันนี้ค่ะอันนี้
ครับ
ของคนรักกับพี่น้อง
ปลาพี่น้องเบิ่งอันนี้ เป็นดงเลย
ว่าจะได้เข้ากล้องนะเนาะมัน
เนี่ย <laughs>
ได้เข้ากล้อง
ไอ้ต้นพี่ ไป ไปพี่น้อง ไปพี่น้อง เห็ดเบิ่งเห็ดด้วยล่ะ ครับ นี่ปลาไหลพี่น้อง อันนี้กับปูหน้าบ้านเฮา อ่าเห็ดหยังเนี่ยนี่ล่ะ
สามสิบห้าบาทไปใส่ราคาร้านไปใส่รา
จากเพิ่นยางเพิ่นเด้เพิ่นเบิ่งหวด อันนี้เห็ดไข่เดือนวันนี่
เฮ็ดดินเฮ็ดถ่านเฮ็ดไข่ร่วม
อ๋อ บอก โอ้ ครับพี่น้องเห็ดดินนะพี่น้อง <laughs>
ตักตะแตง
อืมไม่ได้เห็ดอันนี้หมดเนาะช่วงนี้เนาะตั๊กแตนก็มีครับพวกนั้น ตลาดหน้าแก่ เห็ด นี่ก็ขี้โปม
ลูกต่อจานเท่าไหร่ จานละร้อย
อันนี้ลูกโตต่อครับอันนี้เท่าครับพี่น้อง อันนี้ อ่าผักหวานกับเห็ดขอน
ถุงละเก้าบาทสองถุงห้าสิบ
ผักกระแยง ผักสดๆเลยพี่น้อง ครับ พี่น้อง <laughs> ของน้อยแต่หักให้เงิน ไป มานะ มานะ มาดีจ้ะ เอ๊ะ
เบอร์
มาเถอะ
อะไร
ไปพี่น้อง ไปพี่น้องเฮายางบ่รู้ว่าแม่คงมันสิได้หยังให้เฮา
คนสวย
<laughs> คนสวย
แม่ว่าลูกคนเป็นคนหล่อมันคนสวยเป็นผู้หญิง
เออ <laughs> ครับ
คนสวยค่ะ คนสวย
อันนี้แบบทอด
กันยิ้มแหละ
แต่อันนี้แบบเป็น
ยิ้มนะย่อเลย
แต่รู้แมงดาคือเฮ็ดตาฮักแท้
ถุงจักบาทค่ะตะกะแตนนี่
แมงดาเนาะพี่น้อง
ห้าสิบจ้า
ปลูกอย่างไว้เลย
ถุงละห้าสิบมันไข่บ่ บ่ไข่
บางอันแม่ค้าหยอกเพิ่นพี่น้อง
เอาก็บ่มีหน่อไม้เนาะหาหน่อไม้
<laughs> อยากได้หน่อไม้ มีแต่ตั๊กแตนพี่น้องกับพริก เกลือเรียนมานะ มันตั๊กแตน นี่กับบักแตงโม ลองดูหลายให้ แตงโมกับบักแตงกิ่ง
ต้องมันเบิ่ง
เบิ่งใหญ่นั่นมีเลย
ไอ้ดินเฮ็ดทาน แม่ตัววายุด ยวนทางบ้านเฮาสิขึ้นด้วยกันบ่ ปลาขนมพี่น้องมื้อนี้ แต่สอนในสีสันงามตา
เอาตลาดนี่บ่มีหน่อไม้เงือดไหล
หืม บ่มีหน่อไม้ มีแต่เห็ดพี่น้อง
สองกล่องสามสิบก็ได้นะจ้า
ผมบ่กินไม้ดอก อ่าม่อนบ่กินไม้บ่เอาบ่นะ โอเค นี่ที่เด็ดเฮาพี่น้อง <laughs> ที่เด็ดสาวลาวอีสาน ตลาดใหญ่ดีเลยพี่น้องใหญ่ใหญ่ เนาะ
อันนี้กระซาว
แจ่วเห็ดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดยังไง ว่าน่ะ ผักสะแงะบักงามเลย <laughs>
เป็นอย่าง เพราะปีที่แล้วกับปีนี้เหรอวะล่ะ
ชื่อหยังแม่
ซื้อเห็ดไปแกง
อ๋อ
เห็ดไปแกงซุปน้ำโกโก้
จ๊ะเอ๋ <laughs> จักบาทจะเอา อ๋อ
โอ้ก็ยังอยู่
<laughs>
จ้า
ครับ ครับ นั่นดูพี่น้อง อ่าแดงงามเลย
ดอกใหญ่ๆค่ะ
ครับ
งามดีนะ นี่ว่าคนไทยเลยค่ะ
อันนี้น้ำยานางนะครับ
มันมีปั่นจะโดนกัน
อาใส่แงะเจ้างามไหมล่ะ
ฟันก็ได้นะจ้า ฟันมันนี่ทั้งหมด
อืม
น้อยห้าบาททุกอย่าง
ตลาดนาแกสกลนครครับพี่น้องโอ้ใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องรอบที่สองเราเคยมาเนี่ยครับ วันนะ ปลาตุนจะว่าไปทางไหนเนาะปลาตุนเนี่ยเนาะ โอ้พี่โอ้กำลังถามหาอยู่ว่าไปทางไหน
แนมหาอยู่
<laughs>
ไหน
ได้หยังเจ้า
ได้ถ้วยเข่ากับอันนี้
ปลาตุน
ถ้วยเข่าก็บวช
มันแย่คนบ่อยากไปอยาก
ไอ้ตุนเอานี่ก็ได้ใหญ่เนาะ ไอ้ตุน งั้นจะเอานี่ท่านใหญ่
ฮะ
ครับ
นี่อย่างนั้นนี่
เฮ็ด เนี่ยปลาแดกพี่น้อง
หวาย
ปลาแดก อืม
แดกตูน
อืมปลาแดกว่ามันโต
ก็ลักษณะ
ผักสดๆเลยพี่น้องส่วนมากก็จะไปปลูกผักหลายทางอีสานเนาะ
อันนี้แต่พัก มามาถ่ายรายการแล้วมาซื้อเฮ็ดเอ้ยเร็วๆแล้วก็
<laughs> อยากได้หน่อไม้ก็บ่มีหน่อไม้เนาะ
พี่แน่น่ะเออหน่อไม้หมดแล้วมีอะไรสิบบาทก็ขายเดี๋ยวหมดแล้ว
เออครับ อันใดครับโอ้สาวลาวบ่อีสานครับ
นั่นแหละเบิ่งติดตามตลอดเด้อมาซื้อซอยเอ้ยเด้อ
เออครับขอบคุณได้หลาย
ขอบคุณ
<laughs> บอครับรายการเที่ยวนี่แหละครับ <laughs> หาไทยแบบนี้นะป้า
เบิ่งแน่เฮ็ดนึ่งแล้วด้านล่างนึ่งเลยนี่
ครับผม คุณมารายการเพลงที่พนันว่า <laughs> ไอ้ตุนร้องเพลงด้วยนั่น
บอกเพิ่นว่า ช่องหยังบอกเพิ่นซาลาบ่อีสาน
บัว อันป้าละว่านึกว่ารายการเพลงมันว่า
บ่
<laughs> ไปพี่น้องเอา
ได้บ้าน
ไปพี่น้องวันนี้ อันนี้ก็อีกแถวหนึ่ง ไปใส่นอมันนี่ครับ ไปพี่น้อง ไปพี่น้องให้เบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ซีนครับผม อันนี้หมู นี่แบบเขาเจ้าเฮ็ดแบบไปทอดกิน อืม แม่จะเอาเป็นชุดลาบหรือชุดจังไหนครับ ชุดลาบเนาะ เพราะเราเลียเนื้อได้ง่ายไหมพี่น้องเห็นบอกว่า ร้านนี้ก็เคยมาซื้ออยู่พี่น้อง ให้น้องมนต์เป็นซื้อเนื้อก่อนเด้อพี่น้อง
ไปนอกกันละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโทรหา
นี่พี่น้องคันเนื้อทางอีสานนี่คิดได้ถ้าเนื้อแบบสดๆเลยเลยพี่น้องเลยเนื้องาม ก่อนซี่โครงก็มี <laughs> ซี่โครงก็มี
ได้ไปให้
กลับกลับไปนี่พี่น้องเอา อ่านี่ป่าพี่น้อง
อันนี้ตัวอ้วนๆเนาะ
อืมก็เจ้าเลี้ยงออกสดๆเลย หลายให้พี่น้องมาเลย แบบสดๆเลย ครับ อันนี้ก็เป็นส้มป่าแล้วมั้งเนี่ยครับ อ๋อผักนี่สดดีเนาะเย็นเนาะ
อืม
อืมคนขายก็มีแต่ผู้สาวเด้อพี่น้อง
อืม
อืม <laughs> แม่ค้ามีแต่ผู้สาว <laughs> ไปขอบคุณครับ ไปเฮ้ากัน
ทำมาพริกป่นทำให้เหรอ พริกป่นมันเมื่อไหร่
ครับ
มันจะกรอบๆ
ซื้อผักเพชรพี่น้อง
เป็นแหงไปปั่นตัวเอง
ไปโอเค ผลไม้พี่น้องต้น โอเคพี่น้องกลับแล้วครับวันนี้ ตลาดสดนาแกเทศบาลนาแก